สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ ขอพาท่านผู้ชมมาชมการไถที่นะครับ ประมาณ9ไร่หรือ10ไร่นี่ประมาณนี้นะครับ เขาจะรางวัด ที่นะครับ เลยมาไถให้ดูดีหน่อย ก็เคยมาครั้งหนึ่งนะครับแล้วทีนี้ ดินมันแข็งมาก จะไถแล้วก็กลัวจะออกมาไม่ดีก็เลยให้ฝนตกสักหน่อยนี่ขนาดฝนตกแล้วก็ โอ้โหยัง ค่อนข้างจะแข็งอยู่นะแตกระแหงเลย โอ้โหค่อนข้างจะรกร้างสักหน่อยนะครับ มาไปครั้งแล้วก็กลับมันแข็งจัด เราหูรับตาถ่ายไปจากของนารับได้นะครับ มันมีหญ้าหนุนผานนะครับ โอ้จะให้สวยงามนี่เลิกคุย เราบอกก่อนนะครับว่า สภาพจะเป็นแบบนี้นะครับที่เรามาทำงานนะครับทีนี้ถ้าเขารับได้ ก็ต้องยอมรับเรานะครับ สงสัยคราวที่แล้วนี่น้ำจะท่วมดูสภาพแล้วไม่ได้เกี่ยวข้าวด้วยเนี่ย มีแต่ป่าผักบุ้งต้นอ้อหญ้าขนอะไรมันเต็มไปหมดเลย ด้านริมนั่นนะครับ สภาพหัวงานนี่นะครับ โอ้โห เรื่องข้าวนี่เลิกคุยกันเลยครับ มันจะเอาได้แค่หญ้าล้มๆเอง ไหนใครลองบอกที่ครับท่านผู้ชม มีวิธีไหนมั่ง ที่ให้มัน เตียนๆเลยนี่ แล้วที่ถ่ายนี่พลิกแบบที่สวยเลยอ่ะ ไหนลอง แสดงความคิดเห็นมาดิว่าจะต้องทำยังไงบ้าง นี่เป็นเพียงแค่การไถอย่างเดียวนะครับ เอาให้ดูสิ่งที่สวยงามมาเยอะแล้วดูแบบขัดหูขัดตาบ้าง รู้สึกว่าเรา จะปฏิเสธมา น่าจะประมาณ2 ครั้ง3 ครั้งแล้วมั้ง เพราะว่าดูสภาพแล้วมันไม่ได้นะครับ เราก็ไม่กล้าทำมาให้ รอให้ฝนตกมานะครับ นี่ขนาดฝนตกมาก็สภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โหยิ่งหัวงานตรงนี้นะครับ อย่างหนา อาจจะเห็นมีล้อฟรีบ้างนะครับเพราะว่าฝนตกมา เมื่อคืนนี้นะครับ แล้วหน้าดินมันแข็ง แล้วก็มันไม่ ซึมลงถึงข้างล่างนะครับนี่นะครับ มันก็จะฟรี หน้าดินมันแข็งลื่นนะครับ ตอนนี้ก็มากระทงที่2แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีงานชั่วโมง ต่ออีกสักหน่อยนะครับผสมกับการไถไปเลย เหลือกระทงนู้นนะครับด้านหัวนู่น สภาพ อย่างที่บอกตอนแรกๆนะครับ เดี๋ยวจะดันต้นไม้ตรงนี้นะครับ อันนี้งานชั่วโมงนะครับเอามาทิ้งไว้ เดี๋ยวจะดันไว้ทิ้งไว้ตรงนู้นเลยหลังรถข้างๆรถไถที่รถไถอยู่นะครับ ทีแรกเขาจะให้ทิ้งตรงรางน้ำมันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับต้นมะขามเทศมันก็ไม่ใช่เล็กๆนะ มันก็ละเกะละกะทีนี้ก็เดี๋ยว โน่นจะดันไว้หลังรถเลย ประมาณนั้นนะครับ เอายังขุดขูดเคลียร์ ทุลักทุเลเช่นเดิม นี่แน่ ไถหญ้าครับไถหญ้า โอ้โห ทุเรศลูกตาเหลือเกิน นี่สวยๆงามๆไม่ต้องมีครับ ถอยมาซ้ำหน่อยครับ แหมขนาดอยู่ชายหนองชายบึงยังมีต้นพงอีก นี่ดูสภาพ ดูสภาพแล้วไม่น่าได้เกี่ยวนะครับข้าวเนี่ย ไม่มีรอยรถเกี่ยวเลย โอ้โหน่าจะไม่มีรวงมีอะไรเลยเนี่ย ทิ้งไว้นะครับ โอ้ชาย นี่ชายป่าชายหญ้าเขียวๆป่าอ้อนี่ครับมันเป็นรางน้ำนะครับ เดี๋ยวจะ วิ่งชายคัน เนี่ยชายคันนี้นะครับ จะไม่วิ่งไม่วิ่งเป็นปั้นคันนะครับแต่ เวียนซ้ายให้เฉยๆนะครับให้ลึกๆหน่อย สำหรับเจ้าของที่นานะครับก็ดูแลนะ อย่าปล่อยให้มันรกร้างเยอะเกินไปแล้วมันก็ จะออกมาไม่ดีแล้วมันก็จะเสียตังค์เพิ่ม แนะนำมาละหลายพื้นที่แล้วก็เหมือนเดิมนะครับเขาอาจจะไม่มีเวลาดูแล นี่ถ้าไม่มีเวลาดูแลก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ โอ้ สุดจะบรรยายครับสุดจะบรรยาย จะให้เอาใบดันหน้าดันก็เปลืองชั่วโมงนะครับแล้วก็ดูสภาพแล้วก็ไม่ได้ต่างกันนะก็เลยไถปนไปเลยเป็นปุ๋ยไป นี่มองโลกในแง่ดี ไปเดี๋ยวเราไปดูงานชั่วโมงกันดีกว่าเนาะ ดันป่าเล่นๆกัน ชายคันนิดๆนะครับ นี่เรามีต้นข่อยด้วย ไม่ต้องใส่จะไม่เอาออกนะต้นนี้นู่นป่านู่น อนาคตก็จะยาวใหญ่อีกแล้ว ปัญหาก็จะตามมาเนี่ยปล่อยไว้อย่างนี้ครับ อ๋อมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้ไม่เอาแล้วไม่มีคนเฝ้านะครับงานชั่วโมง แล้วก็เที่ยงแล้วยังไม่ได้กินข้าวกินปลาเลย แล้วก็อยู่กลางทุ่งเนี่ยจะให้ไปซื้อตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวมันได้มากได้น้อยแล้วมันจะมีปัญหาตอนหลังนะครับก็เลยไม่ทำดีกว่า กลับบ้านครับเอาเฉพาะงานไถ แค่นั้นนะครับ เอาก็กลับบ้านดีกว่าแล้วค่อยว่ากันใหม่ ก็บอกเรื่องเงินเรื่องทองไม่มีปัญหาไอ้ตรงนี้แหละที่มีปัญหานะครับ เวลาได้มากได้น้อยโอ้โหแค่นี้เองทำไมต้อง 2-3 ชั่วโมง เนี่ยเขาไม่เห็นเวลาหน้างานเป็นยังไงครับท่านผู้ชม ทำให้เราลำบากใจไปกลับบ้านกัน พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ